น้องสีไพรก็ใจเพลอ
จ๋า
เมื่อมาเจอพี่นรินทร์ ต้องมาเป็นคู่ อยู่กิน กับอัศวิน คนโก้ ที่ขุดโค อยู่แต่ในห้อง ดูสิจนท้องเมียตอง
แม่มึง
ว่ายังไงจ๊ะ
กำลังท้องกำลังไส้แบบนี้นะ อย่าทำงานอะไรให้มันหนักๆนะจ๊ะพี่เป็นห่วง
จ้าสามี
<laughs> นี่ แล้ว ไอ้หนูน้อยของพ่อนะหิวแล้วหรือยัง แต่พี่ตั้งใจว่าแต่พี่จะเข้าไปในครัวทำกับข้าวกับปลามาให้ไอ้หนูน้อยกินแล้วก็ให้แม่มันกินด้วย
ได้เลยจ้ะสามีทำอร่อยอร่อยนะจ๊ะ
จ้ะ
อืมไปได้แล้วนะ
ลาพ่อก่อนนะลูก
ดูสิ ไม่รู้ว่า สีไพรน่ะทำถูกหรือว่าทำผิด ที่โกหกปกปิดตัวเอง ว่าไม่ได้ชื่อว่าสีเกต ยิ่งคิดแล้วก็กลุ้มใจ แต่จะทำยังไงได้
กระหายมาก กระหายมาก เดินมาไกลแล้ว อยากกินน้ำ หิว
ไม่รู้ว่าป่านนี้นะจะ
ฮะ เจอบ้านหลังต้อมกระท่อมหลังน้อย เราจะขอ ขอน้ำกินสักสักโอ่งหนึ่ง
ไม่รู้ว่าทำถูกหรือว่าทำผิด
ทานโทษนะครับ
คิด เออ
ฮะ ติ้งเตลงเตลงถงเตง
ตกใจหมดเลย
สวยจังเลย
เออ
สวยมาก
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้ะรับไหว้
มา <laughs> มาหาใครเหรอจ๊ะ
มาหาเธอเนี่ย
<laughs> ฉัน
คือว่าพี่พัดป่ามาเดินหลงทางมาหิวน้ำมากเลยอยากจะขอน้ำกินสักโอ่งหนึ่ง
โหโอ่งเลยเหรอจ๊ะ
พี่เป็นคนหิวมากและหิวเยอะด้วย
อ๋อได้จ้ะเดี๋ยวฉันจะเข้าไปเอาน้ำมาให้
ไม่เป็นไรอยู่กับพี่ก่อนตรงนี้ก่อนนะจ๊ะน้องจ๋า อย่าเพิ่งหนีจากพี่ไปตรงนี้
จ้า จ้า
อยากจะเห็นหน้าเจ้าเกินชั่วโมง
โอ้โห
พี่จะได้เมมหน้าเจ้าไว้อยู่ในความรู้สึกของพี่ตลอดเวลา อยู่บ้านคนเดียวเหรอเนี่ย
อ๋อป่าจะเคยอยู่
โอ้ไม่ต้องบอกหรอกจ้ะพี่รู้แหมผู้หญิงอยู่คนเดียวในป่าอย่างนี้มีพี่มาเจอคงจะเป็นเนื้อคู่กัน
เออเนื้อคู่
คนอื่นเขาไม่เจออะไรจ๊ะ
<laughs> เปล่าจ้ะ
ฮะ
เปล่าจ้ะ
เนื้อคู่หรือเปล่า
ผีผลักหรือเปล่าจ๊ะ
ว้าว
<laughs>
เพิ่งห้าโมงเย็นผีผลักอะไรกัน แม่นางแม่คุณคนสวยเจ้าเอ๋ย
จ้ะ
พี่นพิษพักลัคนาเจ้า นึกอยากจะ รักเจ้าขึ้นมาอยากจะได้เจ้าทำเมีย
เออคือฉัน
แต่พี่ก็หาได้หื่นขนาดนั้นไม่อยากจะขอดูใจกันไปก่อน
คือฉันไม่
แม่นางจ๋าไม่ต้องพูดอะไรมากพี่เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง
จ้ะ
นะมีแต่เพลงเพลงนี้ที่จะมอบให้กับเจ้า
เออ
เจ้าจงรับฟังสดับรับฟังนั้นบัดนี้เทิน
โอ้ จ้ะ
พร จ้าพร คืนนี้ขอนอน
พี่นรินทร์ไปไหนเนี่ย
บ้านพรได้อุ้ย
โอ้ย
ไฟตก
จ้ะ
มันวูบเลยอะ
จ้ะ
นี่ ลงละคร รูป โป๊ะเลย
จ้ะ
โอ้โห พี่ว่าพี่เปลี่ยนที่ดีกว่า
จ้ะ
แม่มึนเหลือเกิน มึนมาก เดี๋ยวเตรียมฟังให้ดีนะ คราวนี้จะแรงไหมเนาะ
เจ้าที่ไม่ค่อยชอบหรือเปล่าจ๊ะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
จ้ะ
ถ้าไม่ชอบพี่จริงเขาที่พี่แต่หน้าบ้านแล้ว
อ๋อจ้ะ
พร จ้าพร คืนนี้ขอนอนบ้านพรได้ไหมโอ้ยโอ้ ถึงจะลดวอลลุ่มมาหน่อยแต่ว่าก็ยังมึนอยู่ดี
อ๋อจ้ะ
โอ้
ที่นี่เจ้าที่แรงจ้ะ
โอ้เขาเกลียดพี่เลยใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ไม่ชอบเราเกลียดขี้หน้าเลยใช่ไหม โอ้ เดี๋ยวพี่ย้ายไปที่เก่า
จะ อ๋อนึกว่าจะกลับเลย
<coughs> อย่าจ้ะพี่ไม่ลด <coughs> เดี๋ยว พี่ขอตั้งสมุนหน่อย
ตั้งสติจ้ะ
จ้ะ เพลงนี้ขอมอบให้กับน้อง
โอ้ยยังมีอีกเหรอจ๊ะ
ปอสดับรับฟังให้ดี
จ้ะ
โอ้แม่คุณคนงามพี่ขอทำตามตามวาสนา พี่ไม่มีปริญญา
เพียงอะไร
ปริญญามีแต่กศนเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
เอ้า
กูไม่ฆ่าพ่อฆ่าแม่มาไงเนี่ย
ไอ้เต๋า เฮ้ย ทำไม่ได้ไหมเนี่ย
ฮะ ใครอ่ะ
นลิน
นาริน
เออ
นาริน เออนาริน
เฮ้ยจำได้ป่ะเพื่อน
เออเหมือนเหมือนหมองมันเลอะเลอะเงาวะ มันก็ทบกระเทือนแรงอ่ะเหมือนโดนรถชนเลยอ่ะ
เฮ้ยแล้วเป็นไงมาไงอะเพื่อน
ไอ้เพื่อนเพื่อนเลย
เออฉันเอง
โห มาก็ดีแล้วเพื่อนถ้ากูไม่เจอมึงนี่แย่เลย
อืม
กูอดอวดเลยเออ
ทำไม
มึงมาจากไหนเนี่ยเข้าบ้านกูก่อน <laughs> เข้าบ้านกู
อ๋อนี่ นี่บ้านมึงเหรอ
เออบ้านกูเองอ่ะ
อ๋อ
เออเข้ามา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 ก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
เออเออเออ เออเออเออ
นี่รู้จักเมียกูไว้ด้วย
โอ้ย
เมียกู
มีเมียแล้ว
มี
เมียมึงชื่ออะไรวะ
ปีปิด เมียกูชื่อปีปิด
ผู้หญิง ผู้หญิงอะไรชื่อปี้ปิดวะ
อ่ามึงอย่าดูถูกหน้าตาเมียกูนะถึงเมียกูจะชื่อไม่ค่อยดีแต่ว่าหน้าตาก็สวยกว่าชื่อกันแล้วกัน
แนะนำให้รู้จักหน่อยสิ
เออมึงเลือกที่นั่งกันดีๆนะเดี๋ยวระวังไอ้เหล็กมันร่วงลงมา <laughs> ปีปิด
จ้า
นี่เพื่อนพี่นลินนลินนี่ปีปิดเมียกู กินข้าวยัง กิน
ยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินเหรอโอ้ปีปิด
อืม
เอาปลาแห้งมาให้เพื่อนพี่กินหน่อย
ปลาแห้งเลยเหรอจ๊ะ
ไป
ปลาแห้งจ้ะนะที่เราตากไว้บนหลังคา
อืม
เฮ้ยอาบน้ำท่ามายัง อะยังไม่ได้อาบเลยโอ้ยเหม็นเน่าเหม็นจริงๆเหม็นมากปีปิด
ยัง เออ
จ๋า
ไปเอาน้ำไม่ได้จ้ะ
เปลี่ยนชื่อได้ไหมพี่ โห
จะเป็นเมียพี่แล้วจะต้องยอมพี่ทุกอย่าง ถึงแม้ในลูกในท้องจะเป็นของใคร ของพี่นั่นแหละ
โอ้
ปีปิดไปเอาน้ำใส่ใส่โอ่งไว้
จ้ะ
ใส่โอ่ง
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
บ้านนี้ไม่มีโอ่งหรอก
เฮ้
มีแต่กระมัง ไม่มีโอ่ง
มึงรู้ได้ไง
กันเนี่ยบ้านกูนู่นน่ะก็เมียกู
เอ้า
ปี้ปิดไหนมึง ปี้ปิดไหน
อ๋อกูจำจำมาจากกรรมการ
ฮะ มึงนี่มันมั่วตลอด
เฮ้ย
แหมเราพูดเป็นตุเป็นตะเลย
เป็นต้องตุตะดิกูโดนหนักมากเลยอะ
เฮ้ยแล้ว แกมาทำไมเพื่อน
เฮ้ยเพื่อน
ผ่านมาแถวนี้เหรอ
โหกูเกือบลืมแล้วเนี่ยอัลไซเมอร์แทบกินเมื่อกี้
ทำไม
โอ้มันปึ้งเลยปึ้งเลยอะ
เพื่อนพี่เหรอจ๊ะ
นี่ นี่เพื่อนมึงมาฟังกูก่อนตอนนี้แย่แล้ว
พี่เอง
ไอ้นเรศน่ะโดนจับพรุ่งนี้จะถูกตัดหัว มึงต้องรีบไปช่วย
นั่นเล่นน้องชายของฉันน่ะนะ
เออ
เฮ้ย
กูมาตามกูมาตามหาคนช่วยอยู่เจอมึงก็ดีแล้ว
ไอ้เต๋า นั้น กูจำเป็นที่กูจะต้องไปช่วยน้องชายของกู
โอ้ต้องจำเป็นอยู่แล้วล่ะ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าจ๊ะพี่
สีภัย
จ๊ะ
ตอนนี้มันเกิดเรื่องใหญ่เลยนะจ๊ะ คือว่าน้องชายของพี่น่ะนเรศ ถูกจับตัวไป พี่จำเป็นที่พี่จะต้องไปช่วยน้องชายของพี่
จ้ะ
พี่จะขอบอกความจริงที่จริงแล้วนะ พี่เอง เป็นทหารภายในเมืองหลวง
เป็นทหาร
ถ้าหากว่าพี่ไปช่วยน้องพี่กลับมาแล้ว เราจะไม่ได้ลำบากแบบนี้กันอีกแล้วนะพี่จะรับเจ้าไปแต่งงานอยู่ในเมืองหลวง
เฮ้ย รีบไปเถอะ
จ้ะพี่นรินทร์
แต่เจ้าเองนะดูแลตัวเองให้ดี
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงฉันนะฉันจะดูแลลูกอย่างดีเลยพี่รีบไปและรีบกลับระวังตัวด้วยนะพี่
ดูแลตัวเองให้ดีนะพี่เป็นห่วงแล้วพี่จะรีบกลับมา
จ้ะ รักษาตัวด้วยนะพี่นะ
เฮ้ย
ไอ้เต๋า
มึงรีบไปเถอะ
มึงนำทางกูไป
ก็กูหนีมากูต้องได้กูจำทางได้
ไปไปไป
ไปไป
ระวังตัวด้วยนะพี่
รออยู่นี่นะจ๊ะ ไปไปไป
พี่นรินทร์รักษาตัวด้วยนะพี่ฉันจะรอนะจ๊ะ
อยากมองเห็นเลือดไวๆว่ะ
เจ้าคิดดีเลยสิงขอน
คิดดีแล้วสิเสด็จพี่มันหยามเกียรติเกล้าหม่อมฉันนะพระเจ้าค่ะ
ศัตรูน้องก็เหมือนศัตรูพี่มา อ่ะ
ขอบังคมพะยะค่ะ
ใครกันเนี่ยฮะ
เออ คือกระหม่อมฉันเป็นชาวบ้านแถวนี้ ได้
เป็นชาวบ้าน
ได้ข่าวว่าพระองค์ จะฆ่าไอ้หนุ่มต่างเมืองเหรอพะยะค่ะ
อ๋อรู้เรื่องด้วย
รู้
เอ้าก็ใช่ละสิวะ
คนไหนเนี่ย
ก็ไอ้ผู้ชายคนนี้ไงที่ชื่อว่านเรศเนี่ย
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
เออ
ยังไง
เออคือว่าขอเดชะ หม่อมฉันเนี่ยเครียดแค้นไอ้หนุ่มต่างเมืองคนนี้มากเลย มันฆ่าพ่อ
มันฆ่าพ่อมึงเหรอ
มันฆ่าแม่ข่มขืนน้องสาวก็หม่อมฉันตายหมดเลยพะยะค่ะ
โอ้โห แล้วยังไงฮะ
ก่อนที่พระองค์จะฆ่ามันหม่อมฉันขอด่ามันน้ำใจ
มึงจะขอด่ามาให้น้ำใจ
ใจพะยะค่ะ
เอ้าก่อนที่กูจะฆ่ามันเดี๋ยวกูจะให้มึงด่ามันด่าให้เต็มที่ไปเลย
ได้พะยะค่ะ
เออเอา
ไอ้ชาชั่ว คนอย่างมึงอยู่ไปก็โลกโลก
ใช่
ไม่มีใครความดีมึงหรอกที่มึงฉันมันดีนักไง ฮะ ไอ้ชาติหมา
เฮ้ย ไอ้หนุ่ม มึงด่ามันแล้วทำไมมาชาติหมาหันมาหากูล่ะ
เออหม่อมฉันเป็นโรคคอเคล็ดพะยะค่ะ
อ๋อคอไม่ดีอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูหลบให้นะแล้วมึงก็ด่าให้มันเต็มที่ใส่ให้
พะยะ
มึงไม่รู้
มันเต็ม
คนอย่าง
เรื่องแน่
ที่ไปเลย
มึงอะ
เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับกู
เคยทำดีกับเขาบ้างไหมไอ้ที่เรียกว่าความดีอะเคยทำไหม คนอย่างมึงมันถ่อย สะถุน ไม่มีใครเลวเท่ามึงหรอก ไอ้โง่
มันชักยังไงแล้วนะวะ
ฮะ เคยมีความดีบ้างไหม เอ้ยเลว จริงไหม
มึงแค้นมาใช่ไหมเนี่ย
แค้นมันไปยะกะ
ด่ามันเต็มที่เลย
ด่ามันให้เต็มที่
เออ
เต็มที่เลย
หลบหลบหลบมันมาก่อนเนาะ
ถ้ากูมีโอกาสฆ่ามึง กูจะฆ่ามึงซะให้ตายคนอย่างมึงอยู่ไปก็ลกโลกโอ้ยไอ้เลว
โอ้เอาอย่างงี้ไอ้หนุ่มนี่มึงว่าไม่ต้องด่ามันแล้ว
มึงแค้นมาก
นะเดี๋ยวกูจะฆ่ามันแทนมึงก็ได้
เจ็บใจอะ
เออมึงเจ็บใจแล้วกูเจ็บใจของกูแป๊บๆยังไงวะเวลามึงด่ามัน
ไป ไปนั่งเฉยๆมึงอะ ไอ้นั่นเล่ ก่อนที่มึงจะตายเนี่ย กูจะให้มึงเห็นอะไรดีๆทหารไปเบิกตัวดาวมันสิ
รับด้วยเกล้าคุณเจ้าค่ะ
เฮ้ย เล่ เล่
เฮ้ย เป็นบ้าอะไรของมึงเนี่ย
อยากจะด่ามันไปยะกะ
เร็วสิ
ไปวะ
ไปเร็วเข้า อย่าจะช้าสิ
พี่ ดาว
มานี่
ดาว
เฮ้ยอยู่เฉย
จับตัวไว้
ไอ้นั่นแหละ ผู้หญิงคนนี้เรื่องไงวะที่มึงบอกรักนักรักหนาเนี่ยฮะ อีกหน่อย ผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นของกู ถ้าเกิดมึงตายไปเนี่ย ดวงวิญญาณมึงมีจริง วันส่งตัวขึ้นเรือนหอกูเชิญ
คนชั่ว
เฮ้ย กูให้เวลามึงสามนาที
อยู่เฉย
สั่งเสียกันให้พอซะ
ดาว
พี่เร ฉันไม่อยากให้พี่เป็นอะไรทั้งนั้น
เล่นกับใครไม่เล่น
วันที่น้องถูกสมรส พี่คงหมดทางช่วย แสนเสียดายความส
เขาเธอทำไมพี่
วย เมื่อความสวย มาจ่อ พี่เชื่อว่าไอ้สิ่งคน
คนเยอะเลยอ่ะ
มันรีบร้อนแต่งงาน
พี่เร
พี่คงหมดทาง
ดาวนะพี่
ต้านทานคงเสีย
อย่าให้มันมากไปนะ
อาน ในหม้อ พี่คงหมดทางช่วยเหลือ ต้องปล่อย ให้เรื่องโดนตอง
ฉันไม่ยอมให้พี่เป็นอะไรทั้ง
ดาว
เฮ้ย
นั้น
ดาว
คุมตัวไว้
มันจะมากกันไปแล้วนะเฮ้ย
มันชั่วนะน่ะ คนชั่ว
รักกันมากไงวะเนี่ย
คนเลว
พี่ทำอะไรเจ้าหรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงหรอกนะเร ฉัน คนประเภทใจหนัก
ดาว
เมื่อหัวใจดาวมีรัก ขอ ยอมหักไม่ยอมงอ จะขอรัก ศักดิ์ศรี จะขอนี้
อย่าร้องไห้
แต่งงาน
ดาว
จะมีผัว ใจพาน
ดาว
จะขอ ตานขอ
จับมันได้เมื่อไหร่
ต่อ
ไม่เป็นไร จะไม่ต้องห่วงพี่
เมื่อไม่มีทางที่จะหลบ
สร้อยก็มี
ดาวขอ เป็นศ พ นอนรอ
ฉันไม่ต้องห่วงพี่ปล่อยให้พี่ตายไปเถอะดาว
เฮ้ย พอได้แล้ว
เฮ้ย แย่งไหม
ดาว
หมดเวลาของเจ้าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ดาว
พอแล้ว ดาว อย่ามากเรื่องได้ไหมเนี่ย
ถึงเวลาของเจ้าแล้วนะเล่ เพชรฆาต
แล้วเธอจะได้รู้
จัดการมันซะเพชฌฆาต
ดูคนรักมันตายต่อหน้าเธอซะสิ
เพชรฆาต น่าเอาแป้งปะหัวนมมั่ง
เป็นไงนะเลศ มีความสุขดีไหม
ให้มันมีขาวๆมั่งก็ยังดี
เฮ้ยหาดูได้ยากนะเว้ยเพชฌฆาตคนนี้
อย่ามากเรื่องนักนะเธอเนี่ย
ลงดาบได้
จ้า เน่
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะ
เฮ้ย
ดาวดาว
เฮ้ยลงไปเพชฌฆาต
ตามไปจับไปไม่ได้จับตายมาให้กู
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
พี่นรินทร์
นเรศ เอาให้น้องพี่
พี่
จะไม่เป็นไรใช่ไหม
ฉันขอบใจพี่มากนะที่ช่วยชีวิตฉันเอาไว้
ดีนะที่พี่มาช่วยเจ้าทัน
กูไปตามกูไปตามมา
ดาว
อ้าว แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครกัน
ดาวไหว้ด้วยจ้ะ
ผู้หญิงคนนี้น่ะ เป็นเมียของนเรศเองพี่นรินทร์
อะไรนะ นี่เจ้ามีเมียแล้วเหรอ
เออ
ใช่แล้ว
น่ะเมียกูนู่น
ผมก็อีกคนนึง
และพี่น่ะ ไม่มีกับเขาบ้างหรือไง
พี่ก็มีแล้วเหมือนกัน
อ๋อ พี่ก็มีแล้ว ไอ้พี่ ฉันนเรศได้รับคำสั่งจากพระองค์ท่านเทพฤทธิ์ให้มาตามหาพระคู่มั่นของพระองค์ท่านที่มีนามว่าสีเกตแต่ฉันน่ะยังตามหาไม่พบเลย
พี่เองก็ตามหาไม่พบเช่นเดียวกัน
ฉันเลยตั้งใจว่าจะกลับเข้าเมืองไปทูลต่อพระองค์ท่านที่งั้นพี่เนี่ยก็เข้าเมืองไปกับฉันเลยสิ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่เองนะจะกลับไปรับเมียพี่ที่บ้านก่อน เล่าไว้เราไปเจอกันในวังหลวงนะ
ได้จ้ะพี่
นเรศดูแลตัวเองให้ดีด้วย
จ้ะพี่
ขอบคุณพี่มากนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะพี่นะ
เฮ้ยดูแลน้องฉันด้วยนะไอ้เต๋า
เออ
ระวังตัวด้วยนะ
รู้แล้วไปหาเมีย
พี่นรินทร์
โชคดีนะพี่
มึงเหรอ เฮ้ย
พี่ณเดชน์
คิดถึงจังเลย
มานี่ก่อน
อะไร
ไอ้เต๋า ตอนนี้เราน่ะลงเรือลำเดียวกันแล้ว
เออ
ถึงยังไงก็ต้องช่วยกันให้ตลอดรอดฝั่งไปเลย
ก็ใช่
แกก็คงจะรู้ใช่ไหมว่าฉันน่ะเพิ่งจะมีเมียฉันก็อยากจะใช้ชีวิตอยู่กับเมียของฉัน
กู
แหมแกน่ะจะอยู่กับเมียเมื่อไหร่ก็ได้ อย่างนี้น่ะไม่ต้องเป็นห่วงเราไม่ต้องกลัวใครจะมาแย่งหรอก
เออกูถึงได้เลือกมันนี่ไง
เดี๋ยวฉันดูแลให้เองไม่ต้องห่วงหรอกนะ
เอาล่ะ
ย้ายหายนะ
แกฟังฉันก่อน ฉันจะให้แกน่ะ เดินทางไปขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านเทพฤทธิ์
อืม
ไปทูลต่อพระองค์ว่าตอนนี้ฉันน่ะกลับเข้ามาในเมืองหลวงแล้วแต่ว่าฉันไม่สามารถขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านได้ บอกพระองค์ท่านไปเลยว่าฉันน่ะป่วยเป็นโรคอะไรก็ได้
เป็นโรคอะไรก็ได้
ใช่
เฮ้ย มึงเอางั้นจริงเหรอ
เอางั้นเลย
โอ้แล้วก็อะไรก็กูอะไรก็กูแล้วอยากให้เมียกูหายนะรู้เปล่า
แหมไม่ต้องกลัวหรอกนะ
รูปร่างอย่างนี้หายไปเนี่ยเสียดายตายห่า
บอกสิโชคดีบ๊ายบาย
เจอกัน
ข้อมือสองคนนะพี่นะ
ฝากหน่อย นเรศสัญญา รับปาก
พี่เรศ
ชีวิตจะฝาก กับดาว
พี่
พี่ก็หนุ่มดาวก็สาว ขอคลึงเคล้า คลอเคลีย
ตั้งแต่เราได้เจอ เรา ต้องเพลอ รักกัน
จะชมชื่น จะยืนยัน ให้สวรรค์ ช่วยเชียร์
แต่ตอนนี้เราจนก็ ต้องทน กันไป
ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ
ต้องหากินเก็บไว้ วัน ละไพ วันละเบีย
เธอรู้ไหมคน
จ้าพี่
ที่เธอกอด
ทำไมล่ะจ๊ะ
นั้นเป็นถึงยอดคุณพล
รู้แล้วนะ
ถึงลำบาก ยากจน ก็ไม่ใช่คน เสื่อมเสีย
พอเข้าเมืองดาวจะเด่น
ได้เลยจ้ะ
ดาวจะได้เป็น คุณนาย
แน่นอนอยู่แล้ว อีกทั้งเงินเดือนพี่ก็ต้องได้
พี่
พี่ก็จะคล้าย อาเซีย เราต่างจับมือร่วมครอบครัว
พี่เรศ
รักกัน เป็นผัว เป็นเมีย
สัญญาแล้วนะ
ไปเถอะจ้าดาวเดินทางเข้าเมืองหลวงกัน
จ้ะพี่
เราจะใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขพี่จะขอให้สัญญาว่าพี่จะดูแลและปกป้องดาวเท่ากับชีวิตของพี่เลย
พี่สัญญาแล้วนะและทำให้ได้อย่างที่พูดด้วยล่ะ
ไปจ้ะดาวไปพี่ลูกเดือย
แต่บังคมพระยาพระองค์ท่าน กระหม่อมฉันคิดว่าแอนนาลีเนี่ยเป็นทหารที่มีฝีมืออีกไม่นานเนี่ยมันอาจจะ
จ้ะพี่
สีไพรเดี๋ยวพี่เข้าไปหาพระองค์ท่านก่อนนะ
พาพระคู่มั่นพระองค์กลับมาก็ได้นะพระยาค่ะ
ดีมากพูดดีๆมากมึง
เลื่อนยศหน่อยดิพูดดีแล้วเนี่ย อ้าวมาแล้ว
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ก้าหม่อมฉันขุนพลนรินทร์เดินทางกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์
ไอ้นลิน
มาเว้ย
เป็นไงบ้างวะ งาน ที่กูใช้มึงไปทำ สำเร็จหรือเปล่าวะ
ขอเดชะ เรื่องพระกุมารของพระองค์ท่าน กล้าหม่อมฉันนั้นไม่พบเลยแม้แต่วี่แววกล้าหม่อมฉันต้องขอประทานอภัยด้วยนะพระเจ้าค่ะ
เอาเถอะ ข้าจะถือเสียว่า สีเกตกับข้า ไม่ใช่เนื้อคู่กัน
อืม
แต่เอ๊ะ
ใคร
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันวะ
อ๋อ ผู้หญิงคนนี้ เป็นเมียก้าหม่อมฉันเองพระเจ้าค่ะ
อะไรวะนลิน
อ้าวนั่นน่ะ ร้ายกาจไว้ไอ้นี่
นี่กูใช้มึงไปทำงาน แต่ดันมึงกลับมีเมีย เมียมึงชื่ออะไรวะ
เมียก้าหม่อมฉันชื่อว่าสีไพรพระเจ้าค่ะ
สีไพร เฮ้ย ใจคอมึง จะไม่แนะนำเมียให้กูรู้จักเลยเหรอวะ
ก้าหม่อมฉันต้องขออภัยด้วยมัวแต่ดีใจที่ได้พบพระองค์ท่าน สีไพรเมียพี่
จ๋าพี่
เดี๋ยวสีไพรน่ะเงยหน้าขึ้นรู้จักกับพระองค์ท่านซะสิ
จ้ะ หม่อมฉันศรีไพรขอถวายบังคมด้วยเพคะ
ดูสิจะสวยไหม
เจริญสุข
เมียฉันเองเมียฉันเอง
สีเกต
เออ ใจเย็นก่อนไหมล่ะ
ไอ้นรินทร์ ก่อนที่มึงจะออกจากเมืองกูไป มึงยังจำดำรัสที่กูให้มึงได้หรือเปล่าวะ
ขอเดชะ กระหม่อมฉัน ยังจำได้ขึ้นใจ พระองค์ได้ดำรัสไว้ว่า